ดาวส่องประกายสาวอ้วน100 กิโลกรัมเสียตัวคืนเดียวท้องลูกแฝดห้าอัครเสนาบดีกลับติดใจยอมแต่งเข้าเป็นผัวประจำหมู่บ้าน ลมร้อนของค่ำคืนพัดผ่านซุ้มไม้ไผ่ กลิ่นหอมข้าวสุกลอยมาเคล้ากับกลิ่นเหงื่อบนผิวอวบหนา ไฟตะเกียงน้ำมันสว่างวูบไหวสะท้อนเงาร่างใหญ่บนผนังขัดมัน เสียงกบร้องดังระงมราวกับขับกล่อมชะตากรรม หญิงสาวนั่งกอดเข่าใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ฝ่ามือเย็นเฉียบแต่แผ่นหลังกลับชุ่มไปด้วยเหงื่อเหนียว ทุกสายตาในหมู่บ้านจับจ้องมาอย่างเงียบงัน ไม่มีใครพูดแต่ทุกคนรู้ว่าคืนนี้กำลังเปลี่ยนชีวิตของเธอ อัครเสนาบดีในชุดผ้าไหมสีเข้มก้าวเข้ามา กลิ่นกำยานจากตัวเขาตีขึ้นปะทะจมูกจนเวียนหัว ดวงตาคมกริบกวาดมองร่างอวบอัดด้วยแววพอใจแปลกประหลาด ความเงียบถามจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจตัวเอง หัวใจหญิงสาวกระแทกอกแรงเหมือนกลองศึก เธอขยับหนีแต่พื้นไม้ไผ่กลับส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดดังลั่น อากาศอึดอัดร้อนจนหายใจติดขัด เงามืดบนผนังขยับไหวราวกับมีชีวิต ร่างใหญ่ของเขาทอดเงาทับลงมา มือหนาสัมผัสแขนเธอเหมือนถูกคีมเหล็ก กลิ่นกำยานผสมกลิ่นควันตะเกียงชวนคลื่นไส้ ดวงตาของเธอพร่าเลือนแต่ประสาทสัมผัสกลับชัดยิ่งกว่าเดิม เสียงหัวใจดังรัวแข่งกับเสียงกบและจักจั่นกลางทุ่ง ฝ่าเท้าเย็นเฉียบชื้นเหงื่อกดแน่นกับเสื่อเก่า ในอกเธอทั้งหวาดกลัวทั้งไม่อาจต่อต้าน ขณะที่ความจริงอันน่าสะพรึงคืบคลานเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อยากให้ผมเขียนต่อในโทนเดียวกันยิ่งเข้มข้นและบีบคั้นอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดช็อกใหญ่ไหมครับ ร่างอวบถูกกดแนบลงกับเสื่อจนได้ยินเสียงเส้นไผ่แตกดังเปาะ ความเย็นของพื้นสอดแทรกผ่านผิวร้อนเผา ลมหายใจหนักหน่วงของเขาเป่าใส่แก้มจนขนลุกซู่ เธอหันหน้าหนีแต่ภาพเงายักย้ายยังคงทับถมอยู่ในสายตา เสียงหัวเราะเบาๆของอัครเสนาบดีดังขึ้น ทุ้มต่ำจนเส้นประสาททุกเส้นสะดุ้ง เขากระซิบชิดหูกลิ่นกำยานหนาแน่นยิ่งกว่าก่อนหน้า ถ้อยคำพรั่งพรูเหมือนคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีทางปฏิเสธ หญิงสาวหลับตาแน่น น้ำตาเอ่อคลอแต่กลับไหลย้อนเข้าไปข้างใน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เสียงจักจั่นหยุดกระทันหันราวกับทั้งทุ่งรู้ชะตากรรม ความเจ็บแล่นวาบขึ้นมาเหมือนมีดกรีด เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เสื่อไม้ไผ่ขยับโยกอย่างไร้จังหวะ เสียงครางอึดอัดผสมเสียงลมหายใจหนักหน่วงจนกลายเป็นเพลงประหลาด ความมืดในกระท่อมหนาทึบยิ่งกว่าเดิม เงาไฟเต้นพลิ้วราวกับกำลังหัวเราะเยาะ ร่างอวบสั่นสะท้านแต่ไม่อาจขยับไปทางใด ทุกความรู้สึกปะทุขึ้นพร้อมกันทั้งกลัวทั้งเจ็บทั้งสับสน ในวินาทีนั้นหัวใจเธอเหมือนถูกบีบอัดจนแทบหยุดเต้น เสียงในหูดังก้องราวกับโลกทั้งใบปิดตาย และความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังเริ่มก่อตัวขึ้นในร่างกายเธออย่างเงียบงัน อยากให้ผมเดินเรื่องต่อไปจนถึงจุดที่เธอเริ่มตระหนักถึงการตั้งครรภ์และความช็อกใหญ่ที่ตามมาทันทีเลยไหมครับ เช้าวันถัดมาแสงอาทิตย์สาดผ่านช่องฝาไม้ไผ่ กลิ่นหญ้าเปียกค้างน้ำค้างโชยเข้ามา หญิงสาวนอนนิ่งดวงตาแดงช้ำ ร่างกายอ่อนแรงราวกับถูกดูดเอาลมหายใจไปทั้งคืน เธอพยายามยันตัวลุกขึ้น ฝ่าเท้าเย็นเฉียบสัมผัสพื้นดินแข็ง ความเจ็บยังคงค้างอยู่ภายใน เหมือนรอยแผลที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจเต้นแรงผิดปกติ เวียนหัวเหมือนโลกหมุนช้า เสียงนกร้องยามเช้ากลับแปลกประหลาด ช่างตรงกันข้ามกับความหนักอึ้งในอก คืนแล้วคืนเล่าผ่านไป ร่างกายของเธอเริ่มเปลี่ยน ความอยากอาหารแปลกประหลาดเกิดขึ้นไม่หยุด และอาการคลื่นไส้ยามเช้าเล่นงานจนแทบยืนไม่ไหว หญิงสาวยกมือแตะหน้าท้อง สัมผัสนั้นอุ่นร้อนกว่าปกติ หัวใจเธอหล่นวูบเมื่อนึกถึงค่ำคืนต้องห้ามที่เพิ่งผ่านมา ความจริงอันโหดร้ายเริ่มเผยตัวทีละน้อย เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ ท้องของเธอกลับโตเร็วจนน่าหวาดหวั่น ร่างอวบหนัก100 กิโลกลับดูหนาแน่นกว่าก่อน ทุกสายตาในหมู่บ้านเริ่มมองด้วยความสงสัยและหวาดกลัว คืนหนึ่งเสียงหัวใจเต้นแปลกประหลาดดังขึ้นในความมืด ไม่ใช่เพียงจังหวะเดียวแต่เป็นหลายจังหวะทับซ้อนกัน เหมือนเสียงกลองศึกหลายใบดังประสาน เธอตกใจจนตัวสั่นหูแนบหน้าท้องและน้ำตาไหลพราก ในเงียบงันของค่ำคืนนั้น หญิงสาวรู้ชัดว่าในท้องไม่ได้มีเพียงหนึ่งชีวิต แต่เป็นหลายชีวิตที่กำลังเติบโตพร้อมกัน ความกลัวแผ่ซ่านราวกับคลื่นซัดซ้ำไม่หยุด อยากให้ผมต่อเน้นไปที่การค้นพบว่ามีลูกแฝดห้าแบบช็อกสุดขีดพร้อมบรรยากาศหมู่บ้านที่เริ่มสั่นสะเทือนเลยไหมครับ เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านมืดครึ้มผิดฤดู ลมแรงพัดจนใบตองปลิวว่อน หญิงสาวก้าวออกจากกระท่อมด้วยท้องที่โตเกินวัยครรภ์ เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังระงมไปทั่วลานกว้าง หมอตำแยประจำหมู่บ้านรีบมาดู ดวงตาแกสั่นไหวเมื่อแน่หูฟังหน้าท้อง เสียงหัวใจดังชัดเจนไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สอง แต่ดังก้องซ้อนทับกันราวกับกลองห้าลูกตีประสาน มือของหมอตำแยสั่นสะท้านจนแทบหลุดจากหน้าท้อง ใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากพึมพำเบาๆ ในท้องนี้มีถึง5ชีวิต เสียงประกาศนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านแตกตื่นบางคนยกมือไหว้ท้องด้วยความหวาดหวั่น บางคนถอยหนีด้วยความกลัวว่าจะเป็นลางร้าย หญิงสาวตัวสั่นเทาน้ำตาร่วงลงอาบแก้ม ความจริงหนักอึ้งกว่าภูเขาโถมทับอยู่ในอก ท้องที่ใหญ่จนแทบขยับเดินไม่ไหว เสียงหัวใจห้าจังหวะยังคงดังก้องไม่หยุด ร่างกายเธอสั่นคลอนเหมือนเรือเล็กท่ามกลางคลื่น ไม่มีที่พึ่งไม่มีทางหนี และท่ามกลางความโกลาหลของหมู่บ้าน อัครเสนาบดีเดินเข้ามาอย่างสง่างาม ดวงตาคมกริบจับจ้องท้องใหญ่ราวกับสมบัติศักดิ์สิทธิ์ ริมฝีปากเขายกยิ้มประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจ อยากให้ผมเล่าต่อในฉากที่เสนาบดีตัดสินใจบางอย่าง ต่อหน้าหมู่บ้านจนกลายเป็นจุดพลิกผันใหญ่ของเรื่องไหมครับ เสียงรองเท้าไม้ของอัครเสนาบดีกระทบพื้นดังก้อง ทุกก้าวเหมือนตรึงหัวใจชาวบ้านให้หยุดเต้น เขายืนกลางลานเงาทาบร่างหญิงสาวที่ท้องใหญ่จนแทบล้ม สายตาคมกริบสาดผ่านฝูงชนที่ยืนล้อมด้วยความหวาดกลัว อัครเสนาบดีเงยหน้ามองฟ้ามืดครึ้ม ลมแรงพัดเสื้อคลุมผ้าไหมปลิวสะบัด เสียงของเขาดังทุ้มก้องเหมือนคำพิพากษา หญิงคนนี้คือผู้ให้กำเนิดทายาทห้าชีวิตของเรา ชาวบ้านพากันอุทานเสียงฮือฮาดังก้องไปทั่ว บางคนทรุดลงคุกเข่าไหว้ด้วยความศรัทธา บางคนวิ่งหนีด้วยความเชื่อว่าหมู่บ้านถูกคำสาป บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลหวาดหวั่น อัครเสนาบดีเดินเข้ามาใกล้หญิงสาว มือหนาแตะลงบนท้องที่เต้นตุบๆอย่างหนักหน่วง เขายกยิ้มด้วยแววตาแปลกประหลาด จากนี้ไปข้าจะเป็นผัวประจำหมู่บ้านและลูกทั้งห้าคือสายเลือดแห่งอำนาจ หญิงสาวเบิกตากว้าง ความเย็นวาบไหลผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็ง เสียงหัวใจในท้องประสานกันดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ความจริงที่เพิ่งถูกประกาศทำให้โลกทั้งใบของเธอพลิกกลับตาลปัตร อยากให้ผมต่อในฉากที่หมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงหลังการประกาศครั้งนี้ไหมครับ เช่นชาวบ้านต้องเชื่อฟังเธอและเสนาบดี แต่ก็เกิดความตึงเครียดและความกลัวลึกๆ หลังคำประกาศนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนถูกสะกด ชาวบ้านที่เคยหัวเราะเสียงดังกลับเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงหญิงสาวด้วยถ้อยคำดูหมิ่นอีก ทุกสายตาที่มองเธอเต็มไปด้วยทั้งความเคารพและความหวาดหวั่นยามค่ำคืนมีการจุดตะเกียงรอบบ้านของเธอ แสงไฟล้อมราวกับพิธีกรรมบูชา เสียงสวดเบาๆของคนแก่ดังระงมอยู่ทุกคืน เพื่อขอให้วิญญาณในท้องทั้งห้าปราณีต่อหมู่บ้าน หญิงสาวนั่งเงียบอยู่บนเสื่อ ท้องใหญ่เต้นแรงจนผืนผ้าขยับขึ้นลงเห็นชัด ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวใจประสานในอก เธอทั้งสั่นกลัวทั้งเหนื่อยอ่อนเหมือนถูกกักขังในร่างกายของตนเอง อัครเสนาบดีจัดให้มีคนคอยเฝ้าเวรยาม ใครแอบเข้ามาใกล้โดยไม่ได้รับอนุญาต จะถูกลงโทษต่อหน้าสาธารณะ หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจึงเต็มไปด้วยความเงียบกดดันและหวาดระแวง คืนหนึ่งลมแรงพัดจนประตูไม้ไผ่กระแทกเสียงดัง หญิงสาวสะดุ้งตื่นหูเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบบ้าน เสียงเด็กหัวเราะแผ่วเบาออยมากับลม แม้ในบ้านไม่มีเด็กแม้แต่คนเดียว เธอรีบก้มมองหน้าท้อง ความมืดในกระท่อมทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก แล้วทันใดนั้นท้องเธอก็สั่นสะเทือนแรง เหมือนแรงข้างในกำลังเคาะเรียกจากอีกโลกหนึ่ง อยากให้ผมเล่าต่อในฉาก คืนสยอง ที่วิญญาณหรือสิ่งเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกในท้องไหมครับ เสียงเคาะจากในท้องดังชัดเจนเหมือนกำปั้นเล็กๆตีจากด้านใน หญิงสาวหอบหายใจถี่ร่างกายเกร็งแข็งจนขยับไม่ได้ เหงื่อเย็นผุดเต็มหน้าผากแม้อากาศค่ำคืนนั้นเย็นจัด ดวงตาเบิกกว้างมองเงามืดที่เต้นระยิบอยู่บนฝาไม้ไผ่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนจนเธอแน่ใจว่าไม่ใช่ลมพาเสียงมา เสียงนั้นสูงแหลมเหมือนเด็กเล็กหลายคนร้องพร้อมกัน ประสานกันเป็นทำนองหลอนหูจนเลือดในกายเย็นวาบ เธอก็มองท้องที่ใหญ่เกินรับไหว ผิวหนังตึงเป่งสั่นกระเพื่อมเป็นคลื่น ราวกับมีบางสิ่งดิ้นอย่างรุนแรงแย่งพื้นที่ภายใน สายตาเธอพร่าเลือนแต่ยังเห็นการเคลื่อนไหวชัดเจน ทันใดนั้นเสื่อไม้ไผ่ใต้ร่างสั่นสะเทือน เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตราวกับจะหัก เปลวไฟตะเกียงสะบัดแรงเหมือนถูกพัดด้วยพายุ เงาไฟทอดเป็นรูปร่างคล้ายเด็กห้าคนยืนเรียงกันข้างผนัง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ริมฝีปากสั่นระริกพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่ออก มือสองข้างกุมท้องไว้แน่น น้ำตาไหลพรากเมื่อแรงข้างในเริ่มกระแทกออกมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะแหลมเล็กดังพร้อมกันรอบกระท่อม ชาวบ้านที่เฝ้าเวรยามพากันตื่นวิ่งเข้ามา แต่ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก แสงไฟจากตะเกียงก็พลันดับวูบเหลือเพียงความมืดมิดสนิท อยากให้ผมเล่าต่อไปที่จังหวะ ไฟดับและสิ่งที่ทุกคนในกระท่อมได้เห็น ซึ่งจะเป็นช็อกครั้งใหญ่ไหมครับ ความมืดโอบล้อมจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกรีดร้องของชาวบ้านถูกกลืนหายไปในความเงียบ หญิงสาวนั่งตัวสั่นกลางกระท่อมรู้สึกถึงแรงบางอย่างตวัดไหวอยู่รอบตัว อากาศเย็นวูบเหมือนลมหายใจของใครสักคนพัดผ่านต้นคอ ทันใดนั้นแสงจันทร์เล็ดลอดรอยแตกของฝาไม้ไผ่ส่องกระทบท้องที่ขยับกระเพื่อมแรงขึ้น ราวกับมีเงามืดหลายเงาดิ้นอยู่ภายใน ผิวหน้าท้องบิดเบี้ยวจนเห็นรอยนูนคล้ายแขนขาเล็กๆดันออกมา เสียงชาวบ้านหลายคนร้องอุทาน บางคนทรุดลงคุกเข่าบางคนวิ่งหนีออกไปด้วยความสยอง แต่บางคนยืนตัวแข็งเหมือนถูกสะกด สายตาจ้องไปยังร่างอวบที่ท้องใหญ่ราวกับกำลังจะแตก แล้วเสียงหัวใจห้าจังหวะก็ดังก้องพร้อมกัน แรงและชัดเจนจนพื้นไม้ไผ่สั่นสะเทือน ทุกคนในกระท่อมเอามืออุดหู แต่เสียงยังดังก้องอยู่ข้างในหัว หญิงสาวกรีดร้องออกมาในที่สุดเสียงนั้นแหลมสูงก้องทะลุความมืด ในแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามา เงาร่างเล็กห้าเงาปรากฏขึ้นชัดเจนบนผนัง แต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ เงาเหล่านั้นขยับพร้อมกันหัวเราะพร้อมกันราวกับประกาศการถือกำเนิด อยากให้ผมเล่าต่อไปถึง สิ่งเหนือธรรมชาติที่เผยตัวออกมา จนชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการกำเนิดลูกต้องสาปไหมครับ เงามืดห้าร่างบนผนังเริ่มขยายใหญ่ขึ้น แขนขาเล็กๆ ที่เคยเป็นเพียงรอยนูนกลับชัดเจนเหมือนของจริง เสียงหัวเราะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้สะท้อนก้อง ผนังไม้ไผ่ทั้งสี่ด้านสั่นสะเทือนราวกับจะพังทลาย หญิงสาวกุมท้องแน่นความเจ็บปวดแล่นวาบเหมือนมีคมมีดกรีดจากข้างใน เลือดเริ่มซึมออกมาตามชายผ้าถุง เธอหอบหายใจแรงจนหน้าแดงคล้ำ ร่างกายสั่นระริกเหมือนถูกแย่งชิงพลังชีวิตทีละน้อย ชาวบ้านบางคนกรีดร้อง ลูกต้องสาปวิญญาณร้ายแฝงมา เสียงโวยวายดังปะปนกับเสียงสวดมนต์ที่ไม่เป็นจังหวะ บางคนโยนดอกไม้และข้าวสารลงบนพื้นราวกับพยายามป้องกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลและความหวาดกลัวจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นแสงตะเกียงที่ดับไปพลันลุกวาบขึ้นมาเอง เปลวไฟสว่างจ้าเหมือนถูกจุดด้วยมือที่มองไม่เห็น และในแสงสว่างนั้นทุกสายตาเห็นพร้อมกัน รอยมือเล็กห้าแผลกดโผล่ออกมาบนผิวหน้าท้องตึงเป่งของหญิงสาว เสียงหัวใจทั้งห้าดังพร้อมกันหนักหน่วง พื้นไม้ใต้เท้าสั่นสะเทือนจนฝุ่นร่วงกราว หญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงร่างโค้งด้วยความเจ็บปวดเกินทน ขณะที่เงาร่างเล็กห้าเงาค่อยๆหลุดออกจากผนังราวกับก้าวเข้าสู่โลกจริง อยากให้ผมต่อไปในฉากที่เงาเด็กทั้งห้าเริ่มมีรูปร่างจริง และหมู่บ้านถึงจุดแตกตื่นที่สุดเลยไหมครับ เงาดำทั้งห้าขยับไหวร่างเล็กๆค่อยๆก่อตัวชัดขึ้นในแสงตะเกียง จากเงาแบนราบบนผนังกลายเป็นรูปร่างเด็กจริงๆที่ยืนล้อมรอบหญิงสาว ผิวพวกมันซีดขาวราวกระดาษดวงตากลมโตดำสนิทไร้ตาขาว เสียงหัวเราะสั้นๆสลับกับเสียงสะอื้นทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก ชาวบ้านหลายคนกรีดร้องสุดเสียงวิ่งหนีออกจากกระท่อม บางคนล้มทั้งยืนเหมือนถูกสูบเอาวิญญาณไป
เด็กทั้งห้าหันตามพวกเขาดวงตาดำสนิทจ้องเขม็ง ร่างเล็กก้าวไปข้างหน้าโดยไม่มีเสียงฝีเท้าแม้แต่น้อย หญิงสาวนอนตวงหอบหายใจแทบขาด ท้องที่เพิ่งบวมโตกลับยุบแผ่วลงต่อหน้าต่อตา เธอยกมือสั่นระริกกวาดมองสิ่งมีชีวิตทั้งห้าที่เกิดขึ้นจากร่างของตน น้ำตาไหลพรากผสมเลือดที่เปรอะเปื้อนผืนเสื่อ อัครเสนาบดีซึ่งยืนเฝ้าดูเหตุการณ์ตลอด ไม่ถอยหนีเหมือนคนอื่น เขาก้าวเข้าหาเด็กทั้งห้าด้วยสีหน้าหลงไหล สายตาคมวาวเหมือนพบสมบัติอันล้ำค่า ลูกแห่งอำนาจกำเนิดขึ้นแล้ว เสียงเขาดังก้องกว่าความวุ่นวายรอบข้าง ชาวบ้านที่ยังไม่หนีไปต่างคุกเข่าด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเอ่ยขัดแม้ในใจเต็มไปด้วยความสยดสยอง เด็กทั้งห้ายืนนิ่งรอบตัวเขา เสียงหัวใจพวกมันเต้นประสานกันดังก้องในอกของทุกคนที่อยู่ใกล้ ร่างเล็กๆค่อยๆเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน แล้วรอยยิ้มเย็นเยียบก็เผยออกมาเหมือนภาพเดียวกันทุกคน อยากให้ผมเล่าต่อไปในฉากที่เด็กทั้งห้าเริ่มแสดงพลังบางอย่าง จนหมู่บ้านแทบล่มสลายเลยไหมครับ แล้วมาหอบแรงพัดวูบเข้ามาในกระท่อม เปลวไฟตะเกียงลุกโชนสูงกว่าปกติ เงาของเด็กทั้งห้าเหยียดยาวทาบไปทั่วพื้นและผนัง เหมือนจะกลืนกินพื้นที่ทั้งหลัง ทันใดนั้นพื้นไม้ไผ่ใต้เท้าทุกคนสั่นสะเทือน เสียงแตกเปาะๆดังต่อเนื่องราวกับแผ่นดินไหว ชาวบ้านบางคนล้มกลิ้งกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก ฝุ่นผงร่วงหล่นจากหลังคาเหมือนหิมะถล่ม เด็กคนแรกยกมือขึ้น กระถางดินเผาที่มุมห้องลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนวนก่อนจะตกแตกเสียงดังสนั่น ชาวบ้านเบิกตากว้างน้ำตาไหลเพราะความหวาดกลัวสุดขีด เด็กคนที่สองเพียงจ้องไปที่ชายผู้หนึ่ง ร่างนั้นทรุดฮวบลงเหมือนถูกบีบอัดด้วยแรงมอง เขากระอักเลือดออกมาท่ามกลางเสียงโกลาหล ทุกคนรีบถอยหนีแต่ไม่มีที่ไป เด็กที่สามส่ายหัวเบาๆ ไฟตะเกียงทุกดวงดับพรึบในทันที เหลือเพียงแสงจันทร์สาดเข้ามาทางช่องไม้ เงามืดเข้าครอบงำทุกมุมราวกับหมู่บ้านหายไปจากโลก เด็กที่สี่หัวเราะเสียงสูงแหลม เสียงนั้นก้องสะท้อนเข้าไปในหัวชาวบ้าน บางคนเอามือกุมหูจนเลือดไหล เสียงยังดังไม่หยุดเหมือนเข็มแทงสมองเด็กที่ห้าเงยหน้าขึ้น ดวงตาดำสนิทเปล่งแสงแดงก่ำวาบออกมา ร่างชาวบ้านหลายคนลอยขึ้นเหนือพื้น ก่อนจะถูกเหวี่ยงกระแทกกำแพงไม้ดังสนั่น หญิงสาวนอนนิ่งกลางกระท่อม ดวงตาเบิกโพลงน้ำตาไหลไม่หยุด เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่เพียงลูกที่ถือกำเนิด แต่คือแรงอาถรรพ์ที่ไม่มีใครหยุดได้ อยากให้ผมต่อไปในฉากที่ทั้งหมู่บ้านเริ่มแตกสลายภายใต้พลังของเด็กทั้งห้าและเสนาบดีประกาศความตั้งใจจริงของเขาไหมครับ เสียงโกลาหลกระจายไปทั่วหมู่บ้าน บ้านไม้หลายหลังเริ่มโยกคลอนเหมือนถูกแรงสั่นสะเทือนใต้ดิน หลังคามุงจากปลิวว่อนกลางอากาศ เสียงกรีดร้องของผู้คนผสมกับเสียงหัวเราะเย็นเยียบของเด็กทั้งห้า ฝูงวัวควายแตกตื่นวิ่งชนคอกจนไม้หักกระจาย ไก่บินหนีแตกฝูงเสียงปีกกระพือดังระงม ท้องฟ้ามืดครึ้มแม้ดวงจันทร์ยังส่องอยู่ เมฆดำเคลื่อนมาปกคลุมราวกับฟ้ากำลังโกรธเกรี้ยว อัครเสนาบอดวัดสายตาคมกริบมองฝูงชน แทนที่จะหวาดกลัวเขากลับยืนอย่างสง่างาม มือทั้งสองกางออกกลางลาน เสียงประกาศของเขาดังก้องเหนือเสียงวุ่นวาย ลูกทั้งห้าคือเครื่องหมายแห่งการเปลี่ยนแปลง จากนี้ไปหมู่บ้านนี้จะไม่ใช่เพียงหมู่บ้านเล็กๆอีกต่อไป มันจะกลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจที่ใครก็มิอาจทัดทาน ชาวบ้านหลายคนทรุดลงคุกเข่า บางคนยกมือไหว้ทั้งน้ำตาเพราะความสิ้นหวัง บางคนพยายามวิ่งหนีแต่ถูกแรงลมพัดกระแทกกลับ ร่างเล็กทั้งห้าเดินเรียงเคียงข้างเสนาบดีเหมือนองครักษ์เหนือธรรมชาติ หญิงสาวนอนหมดแรงดวงตาพร่ามัว เสียงหัวใจยังเต้นก้องในอกเหมือนจะฉีกขาด เธออยากกรีดร้องห้ามทุกสิ่งแต่ไม่มีเรี่ยวแรงจะขยับ โลกที่เธอรู้จักพังทลายลงต่อหน้าโดยลูกที่เธอให้กำเนิดเอง อยากให้ผมเล่าต่อในฉากที่พลังของเด็กทั้งห้าเริ่มลามออกนอกหมู่บ้านเหมือนภัยที่กำลังแผ่ขยายไปทั่วทั้งแผ่นดินไหมครับ เปลวไฟลุกท่วมขึ้นจากกองฟืนกลางลาน ทั้งที่ไม่มีใครจุดไฟเพิ่มแม้แต่น้อย ประกายไฟปลิวว่อนขึ้นฟ้า กลายเป็นฝูงนกดำรูปร่างประหลาดโผบินออกนอกหมู่บ้าน พื้นดินใต้ฝ่าเท้าชาวบ้านสั่นสะเทือน รอยแตกเล็กๆ เริ่มปริแตกเป็นเส้นยาว กลิ่นกำมะถันลอยโชยขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงคล้ายคร่ำครวญของผู้คนที่ไม่มีตัวตนดังลอดขึ้นมา เด็กทั้งห้าเดินไปพร้อมกัน ทุกย่างก้าวเหมือนปลุกบางสิ่งในแผ่นดินให้ตื่นขึ้น ต้นไม้ใหญ่รอบหมู่บ้านเริ่มโค่นลงโดยไม่มีลม นกที่เคยเกาะอยู่พากันบินหนีอย่างไร้ทิศทาง ท้องฟ้าที่มืดครึ้มกลับแดงฉานเหมือนเลือด สายฟ้าแปลบปลาบลงกระทบภูเขาไกลโพ้น เสียงก้องสะท้อนกลับมาราวกับฟ้าดินกำลังสั่นสะเทือน โลกทั้งใบเหมือนกำลังถูกฉีกออกจากกัน อัครเสนาบดีแหงนหน้ามองท้องฟ้า เสียงหัวเราะของเขากึกก้องท่ามกลางหายนะ พลังนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อหมู่บ้านแต่เพื่อทั้งแผ่นดิน ลูกทั้งห้าจะก้าวไปทั่วสารทิศใครก็มิอาจต้านได้ ชาวบ้านกอดกันร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง บางคนสวดมนต์เสียงสั่นบางคนทรุดกองกับพื้นดิน หญิงสาวมองภาพทั้งหมดด้วยดวงตาหม่นหมอง หัวใจเธอสลายเมื่อรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเริ่มจากร่างของเธอเอง อยากให้ผมต่อในฉากที่ภัยเริ่มขยายไปนอกหมู่บ้านชนิดที่แผ่นดินรอบๆเริ่มสั่นสะเทือนและผู้คนจากถิ่นอื่นรับรู้ถึงความผิดปกติไหมครับ เสียงสะท้อนจากหุบเขาไกลโพ้นดังโครมคราม พื้นดินรอบหมู่บ้านแตกร้าวเป็นวงกว้าง น้ำจากลำธารเล็กๆพลันไหลย้อนกลับ ฝูงปลากระโดดขึ้นมาเกลื่อนตลิ่งราวกับหนีสิ่งที่มองไม่เห็น ในทุ่งนาถัดออกไปข้าวสีเขียวชอุ่มเริ่มเหี่ยวเฉา ต้นกล้าโค้งเหมือนถูกไฟเผาทั้งที่ไม่มีเปลว ฝูงชาวบ้านจากตำบลใกล้เคียงวิ่งมาเพราะได้ยินเสียงสั่นสะเทือน แต่ทันทีที่พวกเขาเห็นท้องฟ้าแดงฉานเหนือหมู่บ้าน ทุกคนก็หยุดนิ่งด้วยความตื่นตะลึงและหวาดหวั่น เสียงหัวเราะของเด็กทั้งห้าดังก้องไปไกลเกินเขตหมู่บ้าน ก้องสะท้อนในอากาศเหมือนเสียงระฆังพิธีกรรม ฝูงสัตว์ในป่าพากันวิ่งหนีเป็นแนวฝุ่นตลบคลุ้งฟ้า ราวกับธรรมชาติทั้งปวงรับรู้ถึงหายนะที่จะมาถึง อัครเสนาบดีชูมือขึ้นสูง เสียงประกาศของเขาดังก้องเหนือคลื่นลม นี่คือการกำเนิดใหม่ของแผ่นดิน ใครก็ตามที่ต่อต้านจะถูกบดขยี้โดยสายเลือดแห่งพลังนี้ หญิงสาวหมดแรงทรุดอยู่กับพื้น เธอมองออกไปนอกหมู่บ้านเห็นเปลวแดงบนขอบฟ้า หัวใจเธอเต้นช้าลงทุกที ความรู้สึกผิดท่วมท้นจนแทบหยุดหายใจ และในเงามืดของค่ำคืนนั้น เสียงหัวใจห้าจังหวะยังคงก้องสะท้อน ดังไปไกลเกินเขตหมู่บ้าน ราวกับประกาศให้ทั้งแผ่นดินรู้ว่าฝันร้ายได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว อยากให้ผมเล่าต่อในฉากที่ผู้คนจากต่างถิ่นเริ่มเดินทางมาเผชิญหน้ากับเสนาบดีและเด็กทั้งห้าไหมครับ ข่าวลือแพร่สะพัดราวกับไฟลามทุ่ง ผู้คนจากหมู่บ้านรอบข้างเริ่มเดินทางเข้ามา บางคนอยากเห็นด้วยตาว่าความสยองนั้นเป็นจริงหรือไม่ บางคนถือดาบไม้ไผ่และเครื่องรางของขลังมาด้วยความหวังว่าจะต่อต้าน ยามค่ำคืนเสียงกลองศึกดังมาจากเนินเขา เปลวไฟคบเพลิงนับร้อยลุกวาบกลางความมืด กลุ่มชาวบ้านจากต่างถิ่นรวมตัวกัน ใบหน้ามีทั้งความโกรธเกรี้ยวและความหวาดหวั่น พวกเขามายืนล้อมหมู่บ้านไว้ เสียงสวดมนต์ดังระงมผสมกับเสียงตะโกนท้าทาย เด็กเล็กถูกพาออกไปซ่อนในป่า แต่เสียงร้องไห้ยังดังแทรกเข้ามาท่ามกลางความตึงเครียด อัครเสนาบดีออกมายืนกลางลาน เด็กทั้งห้าล้อมรอบเขาเหมือนเงาร้าย ดวงตาของพวกมันส่องประกายแดงในความมืด เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นพร้อมกันจนชาวบ้านรอบนอกตัวสั่น พวกเจ้ากล้าท้าทายสายเลือดแห่งอำนาจงั้นหรือ เสียงเสนาบดีประกาศก้องไปทั่วทุ่ง นี่ไม่ใช่เพียงหมู่บ้านเล็กๆอีกต่อไป แต่คือประตูสู่อำนาจของทั้งแผ่นดิน ฝูงชนที่ล้อมอยู่ต่างหายใจไม่ทั่วท้อง บางคนยกอาวุธขึ้นสั่นเทา บางคนเริ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่แสงแดงก่ำจากดวงตาของเด็กทั้งห้ากลับตรึงพวกเขาให้ยืนแข็งคาที่เดิม หญิงสาวถูกพยุงออกมายืนกลางลาน ใบหน้าอิดโรยแววตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอมองทั้งฝูงชนที่ล้อมไว้และลูกทั้งห้าที่อยู่ข้างกายเสนาบดี หัวใจเธอเจ็บปวดจนแทบแตกสลายเพราะรู้ดีว่าความหายนะทั้งหมดเริ่มจากเธอเอง อยากให้ผมต่อในฉากที่ฝูงชาวบ้านจากต่างถิ่นเปิดศึกกับเสนาบดีและเด็กทั้งห้าจนเกิดการปะทะที่เหนือธรรมชาติเลยไหมครับ เสียงกลองศึกดังหนักขึ้น ฝูงชนจากต่างถิ่นโห่ร้องก้องไปทั่วลาน เปลวไฟคบเพลิงสะบัดแรงราวกับได้รับแรงลมจากวิญญาณโกรธเกรี้ยว อาวุธพื้นบ้านเงาวับสะท้อนแสงจันทร์ ชายร่างใหญ่คนหนึ่งก้าวออกมา ถือหอกไม้ไผ่ปลายเหล็กขึ้นเหนือศีรษะ วันนี้เราจะล้างหมู่บ้านจากคำสาป เสียงเขาก้องสะท้อนไปทั่วทุ่ง ทันทีที่ก้าวพุ่งเข้าไป เด็กทั้งห้าหัวเราะพร้อมกัน ร่างของชายผู้นั้นถูกยกขึ้นกลางอากาศโดยแรงที่ไม่มีตัวตน เขากรีดร้องสุดเสียงก่อนถูกเหวี่ยงกระแทกลงพื้นจนแน่นิ่ง เสียงแตกตื่นดังระงม ชาวบ้านจากต่างถิ่นหลายคนวิ่งกรูกันเข้าไป หอกไม้และดาบเหล็กพุ่งเข้าหาเสนาบดีและเด็กทั้งห้า แต่ยังไม่ทันถึงตัวอาวุธทั้งหมดกลับหยุดนิ่งกลางอากาศ มันลอยค้างอยู่เหมือนถูกมือมองไม่เห็นจับไว้ และหมุนกลับอย่างรุนแรงพุ่งใส่เจ้าของเอง เสียงกรีดร้องดังระงมอีกครั้งเลือดสาดเปื้อนพื้นดิน สนามกลางหมู่บ้านกลายเป็นลานประหารอย่างโหดเหี้ยม อัครเสนาบดีหัวเราะเสียงทุ้ม พลังของสายเลือดนี้ไม่มีผู้ใดต้านได้ ดวงตาเขาส่องประกายวาววับ ขณะเด็กทั้งห้ายืนเรียงแถวเหมือนกองทัพเล็กเหนือธรรมชาติ หญิงสาวทรุดเข่าลงกับพื้น เธอกรีดร้องทั้งน้ำตา หยุดเถอะ พอแล้ว แต่เสียงเธอจมหายไปในโกลาหละ ขณะที่ฝูงชนภายนอกยังคงหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด อยากให้ผมเล่าต่อในฉากที่การปะทะลุกลามจนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นสมรภูมิเลือดและหญิงสาวอาจต้องตัดสินใจทำบางสิ่งเพื่อหยุดทุกอย่างไหมครับ เสียงกรีดร้องสลับเสียงอาวุธกระแทกดังก้องไม่ขาดสาย กลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่วลาน พื้นดินที่เคยแห้งกลับเปียกชุ่มสีแดงเข้ม ร่างคนเจ็บและคนตายกองเรียงเป็นแนวรอบหมู่บ้าน เด็กทั้งห้ายังยืนเรียงกันนิ่ง แต่ทุกการขยับมือทุกการหัวเราะ คือหายนะที่พรากชีวิตของคนอีกนับสิบ เงามืดแผ่ขยายออกจากฝ่าเท้า พวกมันกลืนกินแสงไฟคบเพลิงจนดับพรึบ อัครเสนาบดีเงยหน้าขึ้นราวกับดื่มด่ำชัยชนะ เสียงหัวเราะของเขาทุ้มต่ำจนพื้นสั่นสะเทือน นี่คือกองทัพใหม่แห่งโลก ไม่มีผู้ใดหยุดได้ คำประกาศนั้นดังชัดยิ่งกว่ากลองศึก หญิงสาวทรุดกายลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มขณะมองเลือดที่แผ่ไปทุกทิศ หัวใจเธอถูกบีบคั้นด้วยความผิดและความสิ้นหวัง เสียงหัวใจห้าจังหวะยังคงก้องสะท้อนอยู่ในอกของเธอเอง ทันใดนั้นร่างกายเธอเจ็บปวดแล่นวาบ เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงรั้งจากภายใน เธออ้าปากร้องแต่เสียงกลับกลืนหาย สายตาพร่ามัวเห็นภาพซ้อนของลูกทั้งห้าส่องสะท้อนเข้ามาในดวงตาของตัวเอง หญิงสาวเริ่มเข้าใจบางสิ่ง สายสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพลังที่กำลังทำลายทุกอย่าง หากเธอไม่ทำอะไรสักอย่าง หมู่บ้านและทั้งแผ่นดินอาจถูกกลืนหายไปในเงามืดนี้ อยากให้ผมต่อในฉากที่หญิงสาวตัดสินใจลุกขึ้นเสี่ยงชีวิตเพื่อหยุดลูกทั้งห้าแม้ต้องแลกด้วยร่างกายและวิญญาณของตัวเองไหมครับ หญิงสาวกัดฟันลมหายใจหอบสั่น เธอใช้สองมือยันพื้นพยายามลุกขึ้นยืน แม้ร่างกายอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว แต่แววตากลับแข็งกร้าวกว่าครั้งใด เสียงหัวใจทั้งห้าจังหวะก้องในอก แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงเสียงข่มขู่ หากคือเสียงที่ดึงสายเลือดแม่เข้าผูกมัด เหมือนเรียกร้องให้เธอตัดสินชะตา เธอเดินโซซัดโซเซเข้าหาลูกทั้งห้า ชาวบ้านที่ยังมีลมหายใจต่างเบิกตา ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะกล้าก้าวออกไป กลางสมรภูมิที่เต็มไปด้วยเลือดและเสียงคร่ำครวญ เด็กทั้งห้าหยุดนิ่งหัวเราะพลันขาดห้วง ดวงตาดำสนิทหันมาจ้องมารดาพร้อมกัน อัครเสนาบดีขมวดคิ้วร้องห้ามเสียงดัง เจ้าไม่มีสิทธิ์ต่อต้าน พลังนี้คือของข้า แต่หญิงสาวกลับยกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง น้ำตาเอ่อคลอท่ามกลางเสียงโกลาหลรอบข้าง เธอเอ่ยเสียงสั่น หากลูกเกิดจากร่างกายของแม่ แม่ย่อมมีสิทธิ์จบทุกอย่าง ทันใดนั้นแสงขาวอุ่นร้อนพุ่งออกจากร่างเธอ ไหลผ่านเส้นเลือดและแตกกระจายไปทั่วสนาม เสียงหัวใจห้าจังหวะสั่นสะท้านร้องก้องราวกับถูกฉีกขาด เด็กทั้งห้ากรีดร้องพร้อมกันเสียงสะเทือนฟ้าดิน อยากให้ผมเล่าต่อในฉากที่การเผชิญหน้าระหว่างแม่กับลูกทั้งห้าเข้าสู่ขีดสุด จนเกิดการปะทะครั้งสุดท้ายไหมครับ แสงขาวสว่างสวกลืนกินความมืดทั้งลาน เสียงกรีดร้องของเด็กทั้งห้าค่อยๆจางลง ร่างเล็กๆทรุดลงกับพื้นทีละคน ดวงตาสีแดงค่อยกลับเป็นดวงตาบริสุทธิ์ดังเด็กทั่วไป อัครเสนาบดีเบิกตากว้าง เขาพยายามจะดึงพลังกลับมาไว้ในกำมือ แต่ยิ่งดิ้นรนร่างเขาก็ยิ่งสั่นสะท้าน จนสุดท้ายล้มลงคุกเข่าร่างถูกเงามืดลืนหายไปในความว่างเปล่า หญิงสาวยืนโอนเอน แสงจากร่างเธอค่อยๆมอดดับลง ใบหน้าซีดเซียวแต่แววตาสงบนิ่ง เธอก้าวเข้าไปโอบลูกทั้งห้าไว้แนบอก เด็กๆร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงหัวใจที่เคยก้องสะท้อนอย่างน่าสะพรึงกลัว กลับกลายเป็นเสียงเต้นอ่อนโยนของมารดา ลมหายใจอบอุ่นนั้นโอบอุ้มทุกชีวิตไว้ในอ้อมแขน ชาวบ้านที่เหลือคุกเข่าลง บางคนร้องไห้บางคนสวดภาวนาด้วยความโล่งใจ ค่ำคืนนั้นหมู่บ้านเต็มไปด้วยความเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดแผ่วเบาเคล้ากับสายลม หญิงสาวเงยหน้ามอง